สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า Mizuno นะครับสาย support นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Mizuno Wave Stealth Neo 2 นะครับสำหรับสาวก Mizuno ที่ชื่นชอบรองเท้าที่ support นุ่มๆนะครับระบบ safety ดีๆนะครับตัวนี้เลยนะครับและตัวนี้ได้รับความนิยมจากนักกีฬาตามสโมสรที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับด้วยระบบ safety ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็มันนุ่มด้วยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่มีด้วยกัน2สีนะมีสีน้ำเงิน Mugen Pack ที่โอลิมปิกนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสี Limited Edition นะครับสีขาวเทานะครับนะฮะสวยมากๆเลยนะครับนะฮะตัวนี้พัฒนาไปจากตัวแรกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตัวแรกเนี่ยว่าทั้งนุ่มทั้ง safe แล้วนะตัว2เนี่ยนะครับนะฮะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับนะฮะ รองเท้ามีน้ำหนักเบาขึ้นด้วยนะครับพื้นนะครับเป็นลายดอกยางแบบนี้เลยนะครับ Mizuno เองเนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องความหนึบของยางอยู่แล้วนะครับนะฮะและตัวนี้เป็นพื้น non marking นะครับนะฮะเราจะสังเกตได้ว่ารุ่นนี้นะครับพื้นเขาจะเป็นแถบเดียวนะครับไม่แบ่งส้นเท้ากับปลายเท้านะครับพื้นแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงนะครับเวลาเราลงส้นนะครับแล้วเราจะเหยียบปลายเท้าเนี่ยมันจะทำให้เราเหยียบได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะหรือเวลาเราใช้ปลายเท้าเหยียบนะครับมันจะยกส้นได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะก็รุ่นนี้นะครับทำให้เราวางเท้าได้เร็วขึ้นยกเท้าได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะทำให้เราก้าวต่อไปได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้นะฮะ และสังเกตได้ว่าพื้นเนี่ยด้านข้างเนี่ยนะครับเขาจะมีพื้นเกินนะครับนะฮะ พื้นเกินออกมาตรงนี้นะครับเวลาเรา ต้องใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับอย่างเช่นสไลด์ด้านข้างนะครับตีลูกโฟร์แฮนด์ลึกหรือจังหวะไหนที่ต้องใช้ข้างเท้าด้านนอกเนี่ยยันออกมานะครับนะฮะตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะครับตัวนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกได้ดีมากๆเลยมีประโยชน์มากนะครับและตัวสีดำเนี่ยเป็นโฟมนุ่มเลยนะครับนะฮะ นุ่มเลยเนี่ยผมกดดูนะครับเนี่ยนุ่มตัวนี้อย่างที่บอกครับเป็นโฟม2ชั้นนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะมี wave นะครับตัว wave เนี่ย เยอะขึ้นนะตัว wave ตั้งแต่ส้นเท้าไปถึงปลายเท้าแล้วขึ้นมาถึงตรงตาตุ่มเลยนะตัวนี้มันช่วยล็อกข้อเท้าดีมากนะครับนะฮะและข้างเท้าเนี่ยก็ช่วยล็อกนะครับข้างเท้านะครับอย่างที่บอกครับเวลาเราสไลด์ด้านข้างนะครับต้องใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับนะฮะกันข้อเท้าพลิกหน้าเท้าพลิกได้ดีมากนะครับนะฮะเห็นไหมฮะให้มาถึงจนถึงตะตุ่มนะครับล็อกข้อเท้าดีมากแล้วตัวเวฟไปจนถึงปลายเท้านะครับนะฮะ ตัวเวฟเนี่ยมันมีประโยชน์ไม่ใช่แค่นุ่มอย่างเดียวนะตัวนี้มันยังช่วยเวลาเราลงพื้นเนี่ยนะครับทำให้ เราเสถียรมากขึ้นนะครับไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับนะฮะมันจะช่วย balance ตัวนะครับนะฮะตัวเวฟเนี่ยไม่ได้มีดีแค่นุ่มอย่างเดียวนะครับช่วยเพิ่มความเสถียรเวลาลงพื้นด้วยนะครับและตัวนี้นะครับ เพิ่มความเสถียรตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงปลายเท้าเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะอย่างที่บอกครับ Safety Support มากๆรุ่นนี้นะครับและตัวนี้นะครับเป็น Mizuno Energy Next นะครับใครนึกไม่ออกนึกถึง Yonex Power Cushion Plus นะครับตัวนี้จะมี cushion อยู่ด้านหน้านะครับนะฮะเพิ่มความนุ่มนะครับแล้วก็ Energy Return ที่ดีขึ้นนะครับเวลาเราถีบตัวหรือก้าวนะครับนะฮะตัว Mizuno Energy Next เนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่ม Energy Return ที่ดีขึ้นก็คือเด้งขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เราออกตัวได้เร็วขึ้นดีขึ้นนะครับนะฮะแล้วแถบสีเทาๆเนี่ยนะครับนะฮะโฟมล้วนๆเลยนะครับนะฮะตัวนี้แล้วสูงขึ้นมาล็อกข้อเท้าด้วยนะครับแล้วตัวโลโก้ Mizuno ตัวนี้เป็นเหมือนกับ hard rubber นะครับเป็นยางแข็งๆคล้ายๆพลาสติกเลยนะตัวนี้มันจะช่วยล็อกข้อเท้าได้ดีมากๆเลยนะครับนะฮะและด้านในก็ยังมีโฟมด้วยนะครับนะฮะรองเท้าตัวนี้นะครับระบบ safety นี่หายห่วงเลยนะครับเรื่องล็อกข้อเท้านะครับนะฮะตัวนี้โฟมมันสูงขึ้นมาเฉยๆนะไม่ใช่พื้นสูงนะครับนะฮะตัวนี้มันสูงขึ้นมาเพื่อ support ข้างเท้าด้านนอกนะครับนะฮะแล้วตัว Wave นะครับช่วยล็อกข้อเท้านะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเช่นข้อเท้าพลิกหน้าเท้าพลิกนะครับแล้วตัวนี้ให้โฟมมาแน่นๆเลยนะครับนะฮะโฟมเป็นร่องด้วยนะตัวนี้นะครับนะฮะ นี่เลยนะครับด้านในก็จะเป็นโฟมนะครับนะโฟม2ชั้นเหมือนกันครับแล้วก็ตัวเวฟนะครับช่วยรองรับเส้นกลางฝ่าเท้าอีกทีหนึ่งนะครับป้องกันการเกิดรองช้ำด้วยนะครับนะฮะเนี่ยฮะตัวเวฟสีแดงๆตัวนี้นะครับนะฮะแล้วตัวโฟมนะครับตัวนี้จะเป็นร่องนะครับนะฮะเวลาเรา ลงน้ำหนักนะครับตัวนี้มันจะยืดหยุ่นดีมากนะครับยืดหยุ่นมากกว่าโฟมที่มันตันๆนะครับเรียบๆเนี่ยนะครับ ความเด้งมันไม่ค่อยมีนะครับแต่ตัวนี้นะครับเซาะร่องมานะครับทำให้เวลาเราลงเท้าเนี่ยนะครับมันยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับเนี่ยและสีแดงๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวฟนะครับนะฮะแล้วก็ support ด้วยโฟมสีดำนะครับนะฮะตัวนี้นะครับมันจะช่วยล็อกข้อเท้าด้านนอกนะครับแล้วก็ ข้อเท้าด้านในนะครับนะบางคนเนี่ยไม่ได้ยืนตรงซะทีเดียวนะครับบางคนยืนเท้าเอียงลงข้างๆนะครับด้านในนะครับด้านนอกนะครับแต่ว่า ตัวนี้นะครับมันจะช่วยปรับสมดุลข้อต่อให้มันรับน้ำหนัก ได้พอดีนะครับบางทีเนี่ยถ้าเรา ยืนทิ้งน้ำหนักทางข้างเท้าด้านในนะครับข้อต่อเราก็จะเอียงเอียงในนี้มันจะรับน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งซึ่ง มันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็ข้อต่อเรานะครับจะ การใช้งานจะอายุก็จะสั้นลงนะครับนะฮะตัวนี้มันก็จะช่วยปรับสมดุลข้อต่อเรานะครับนะฮะให้มัน balance นะครับเราจะได้ใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับแล้วก็ลดอาการเกิดอาการบาดเจ็บด้วยนะครับนะฮะรองเท้าตรงนี้นะครับนะตรงส้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุคล้ายๆหนังกลับเลยนะครับแล้วก็หน้าผ้านะครับจะเป็นลวดลายผ้านะครับนะฮะรุ่นแรกก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะครับรุ่น2เนี่ยก็จะเพิ่มลวดลายเข้าไปนะครับส่วนที่เราใช้ลากเท้านะครับเวลาเบรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ยางเลยนะครับเขาเย็บเป็นยางมาให้เลยนะฮะแล้วตรงปลายเท้าตรงนี้มี Dura Shield นะครับช่วยปกป้องปลายเท้าด้วยนะครับนะฮะบางคนใช้ปลายเท้าเบรกนะครับนะฮะแล้วรองเท้าบางรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้หุ้มสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้รองเท้าเนี่ยมันพังไวนะครับบางคนเนี่ยปลายเท้าเปิดไปเลยนะครับตัวนี้มันก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของรองเท้าได้มากขึ้นแล้วก็เบรกได้ดีขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นยางที่พื้นเลยนะครับนะฮะตรงนี้ครับลากเท้ามันๆสบายสบายเลยนะครับแล้วตัวนี้นะครับก่อนจะไปโดนยางที่เบรกเนี่ยปกติเราใช้ตรงข้างเท้าเบรกอยู่แล้วนะครับตัวพื้นเนี่ยเขาทำเกินออกมาแบบนี้นะครับมันจะโดนที่พื้นก่อนเลยนะครับนะฮะก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของรองเท้าได้ยาวยิ่งขึ้นนะครับนะฮะรุ่นนี้นะครับ ตัวลิ้นรองเท้าก็จะมีโลโก้นะครับแล้วก็จะมีชื่อรุ่นตัวนี้นะครับนะ support ดีมากเลยนะครับแล้วก็ insole ตัวนี้นะจะเป็น insole แบบEnerzy นะครับนะฮะ ใครนึกไม่ออกก็นึกถึง insole สีเหลืองๆของ Yonex ตัวนี้ก็จะเป็น Power Cushion Plus นะครับตัวนี้ก็จะซื้อ ต่างหากเนี่ยเป็นพันตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ซื้อเนี่ยก็หลายตังค์เลยนะฮะนะครับซื้อก็เป็นพันเหมือนกันนะแต่ตัวนี้แถมมาให้นะครับนะฮะรองเท้ารุ่นนี้ถึงบอกว่าเน้น support จริงๆนะครับนะฮะแม้ทั้ง insole ยังนุ่มเลยนะครับนะแล้วก็เน้นระบบ safety ที่ดีมากๆนะครับรองเท้ารุ่นนี้นะครับรองเท้าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครที่ต้องการรองเท้าสาย support นะครับระบบ safety ที่ดีมากๆนะครับนะฮะก็ตัวนี้เลยนะครับระบบ support เนี่ยโฟม2ชั้นนะครับตรงกลางมี Wave นะครับด้านหน้าเนี่ยมี Mizuno Enerzy นะครับเพิ่มความนุ่มที่ปลายเท้าและ Energy Return ที่ดียิ่งขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็ระบบ safety นะครับตัว Wave นะครับนอกจากเรื่องปรับสมดุลเวลาลงพื้นนะครับไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวาที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับตัวนี้ก็ช่วยล็อกข้อเท้าและหน้าเท้านะครับนะฮะกันพลิกข้างเท้าด้านนอกได้ดีมากๆเวลาเราต้องใช้ข้างเท้าด้านนอกยันพื้นนะครับนะฮะและตัวนี้นะครับช่วยปรับสมดุลข้อด้วยนะครับนะฮะทำให้เรายืนได้ตรงมากขึ้นนะครับไม่ให้ข้อเราเนี่ยนะครับรับน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งนะครับนะฮะช่วยยืดอายุร่างกายของเราให้ใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับนะฮะก็ใครสนใจนะครับ Mizuno Wave Stealth Neo 2 Japan นะครับของญี่ปุ่นของแท้นะครับต้องระวังของปลอมก็ด้วยนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Stealth Neo 2 Japan นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ